สวัสดีค่ะทุกทุกคนกลับพบกับแม่หมออีกเช่นเคยนะคะในช่อง Toeyly แม่หมอออนไลน์อ่ะวันนี้นะคะแม่หมอก็มาพร้อมกับไพ่ทั้งหมดนะคะสามสำรับนะให้ทุกๆคนได้เล่นกันอีกเช่นเคยนะคะอ่ะวันนี้นะคะเราจะมาจัดเต็มกันเลยนะคะดูทั้งหมดเลยนะคะดูทุกเรื่องเลยนะคะทั้งเรื่องการงานการเงินแล้วก็ความรักของพวกคุณนะคะในเอ่อตลอดครึ่งปีหลังเนี่ยนะคะชีวิตในทุกๆด้านของคุณเนี่ยนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยเหมือนเดิมนะคะมีไพ่ทั้งหมดสามสำรับนะคะให้ทุกๆคนเลือกนะคะเริ่มตั้งแต่สำรับอันนี้นะคะเป็นสำรับที่หนึ่งค่ะทางซ้ายมือสุดนะคะ อ่าตามด้วยอันนี้นะคะตรงกลางเป็นสำรับที่สองค่ะ อ่าและขวามือสุดนะคะเป็นสำรับที่สามนะคะให้ทุกๆคนตั้งจิตอธิษฐานเหมือนเดิมนะคะแล้วก็สะดุดตากับไพ่สำรับไหนนะคะก็ให้เลือกสำรับนั้นได้เลยค่ะ อ่าโอเคถ้าเลือกได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมกันทีละสำรับเลยค่ะไป อ่าสำหรับคนที่เลือกสำรับแรกนะคะสำรับนี้นะเรามาดูกันเลยนะคะว่าชีวิตในทุกๆด้านของคุณนะคะครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไรบ้างนะเรามาดูกันเลยมา อ่าก่อนอื่นแม่หมอขอดูในเรื่องของการงานของพวกคุณก่อนละกันค่ะเออ การงานของพวกคุณนะคะครึ่งปีหลังนี่จะเป็นอย่างไรบ้างคะแม่หมอก็ขออ่าหกใบแล้วกันค่ะนับตั้งแต่เดือนนี้เลยเนาะนับตั้งแต่เดือนกรกฎาไปเลยค่ะ แม่หมอก็ขอหกใบค่ะ ไปจนถึงเดือนธันวาเลยนะคะ The Fool อ่าเก้าดาบนะคะ The Tower ว้าว มีคนจะได้เปลี่ยนงานใหม่หรือเปล่าเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย <coughs> อ่าโอเคมา ในเรื่องเอาด้านการงานของคุณก่อนละกันนะคะสำหรับชาวเออสำหรับที่หนึ่งนะคะการงานของคุณนะในเชื่อในช่วงกรกฎานะคะคุณก็ดูโอเคดีนะเออดูดูมีความสุขเกี่ยวกับการทำงานดีนะคะแต่ว่าพอมาช่วงตลอดเดือนหลังๆเนี่ยนะคะตั้งแต่เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งแต่เดือนหน้าลงไปเลยอืมคุณอาจจะมีปัญหาอะไรในเรื่องเกี่ยวกับการงานสักอย่างหนึ่งนะคะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเออเครียดมากรู้สึกอยากเปลี่ยนงานทันทีเลยอาจจะมีการเอ่อให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในองค์กรนะคะแล้วก็ในเรื่องของเอ่อความแบบยังไงอะความความด่วนแบบมันมันจะมีเรื่องอะไรบางอย่างมาทำให้คุณเนี่ยนะคะด่วนตัดสินใจเลยในการเปลี่ยนงานย้ายงานทันทีเลยนะคะเอ่อแม่หมอก็เลยต้องขอมองว่าครึ่งครึ่งปีหลังเนี่ยนะคะคุณมีโอกาสนะคะที่จะเปลี่ยนงานสูงมากๆเลยค่ะมีโอกาสที่จะย้ายที่ทำงาน แล้วก็ ได้ได้เปลี่ยนงานใหม่ได้โยกย้ายงานใหม่ค่ะในในช่วงธันวาช่วงปลายปีเลยพอดีเลยค่ะคุณ คุณมีโอกาสที่จะมีการเริ่มต้นในการทำงานใหม่ในการทำงานที่ใหม่แต่ว่าคุณอาจจะมีการลังเลนิดนึงในช่วงแรกๆนะคะมีการพอพอคิดจะเริ่มต้นอะไรเงี้ยคุณอาจมีการลังเลการแต่คุณจะได้มาตัดสินใจในช่วงพฤศจิกาค่ะเออแล้วธันวาเนี่ยแม่หมออ่ะมองมองว่าคุณมีโอกาสที่จะจะได้โอเคและแบบตัดสินใจและที่ที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานอะไรแบบนี้ค่ะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ให้ระวังในเรื่องของปัญหาอะไรบางอย่างที่จะเข้ามาเออเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการงานมีการระวังทะเลาะกับคนในองค์กรนะคะซึ่งอาจจะเป็นปัญหาหลักๆเลยที่ทำให้คุณในคิดที่จะเปลี่ยนงานนั่นเองค่ะก็คือเอ่อการงานของคุณนะคะมีเกณฑ์มีเกณฑ์ได้โยกย้ายหรือว่าเกณฑ์ต้องต้องเหมือนกับว่าเปลี่ยนที่ทำงานกระทันหันอะไรแบบนี้นะคะสำหรับ คนสำรับที่หนึ่งนะคะเรื่องการงานของคุณอ่าต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับการเงินกันบ้างค่ะการเงินของคุณเนี่ยนะคะครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไรบ้างแม่หมอก็ขอหกใบเหมือนเดิมค่ะ ดูซิว่าคุณจะมีโชคไหมอีกครึ่งปีหลังเนี่ยเออมีโอกาสมีโชคไหมเรื่องการเงิน การเงินเป็นอย่างไรนะคะมีอะไรติดขัดไหมเออ ขอหกใบเหมือนโอเคมาต่อค่ะทุกคนเมื่อกี้อยู่ๆกล้องก็ดับไปเฉยเลยแล้วแม่หมอก็ไม่รู้ใช่ไหมว่ากล้องดับอะแม่หมอก็คือแบบว่าสับไพ่แล้ววางวางวางเฉยพอแบบเงยหน้ามาอีกทีเอาดับไปซะแล้วนะคะอ่านี้นะคะก็คืออ่าแม่หมอวางเรียงเอาไว้เรียบร้อยแล้วหลังจากสับนะคะอ่ามาดูกันต่อนะคะสำหรับในเรื่องการเงินของคุณครึ่งปีหลังนะคะ อันนี้จริงๆการเงินไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วงนะคะคุณอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือหรือคนอุปถัมภ์คุณอยู่อะไรเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องการเงินอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่อะไรแบบนี้ก็ได้และคนที่คุณชอบเออนึกถึงคิดถึงอะไรเงี้ยเวลาแบบอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินอะไรเงี้ยค่ะอ่ามองว่าไม่มีไม่มีเอ่อการการขัดสนในเรื่องการเงินแต่อาจจะมีเรื่องให้คิดที่ต้องใช้เงินบ้างเลยโดยเฉพาะเกี่ยวกับการเดินเออใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางการไปเที่ยวอะไรแบบนี้เออคุณอาจจะมีเรื่องให้คิดให้ใช้จ่ายแต่ว่าโดยรวมก็โอเคนะคะถึงแม้ว่าจะมีเรื่องใช้จ่ายอะไรคุณคุณยังคงมีเงินเออมีรายได้เรื่อยๆค่ะนี่ก็ก็ไม่น่าห่วงนะคะยิ่งยิ่งช่วงปลายปีเนี่ยอืม คุณจะยิ่งได้รายได้จากการงานของคุณนะคะมากมากขึ้นเลยถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสได้เปลี่ยนงานย้ายงานนะงานใหม่ที่ที่คุณจะได้ค่ะมันจะสามารถสร้างรายได้ให้คุณได้อย่างเยอะอาจจะเป็นงานที่คุณทำแล้วถนัดขึ้นอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ค่ะสำหรับเรื่องการเงินไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงอาจจะเป็นในบางคนอาจจะเป็นคนที่มีเงินเก็บแล้วด้วยเหมือนกันนะคะโอเคก็ประมาณนี้ในเรื่องการเงินอ่ะทีนี้มาดูเรื่องความรักกันบ้างเออความรักคาดว่าทุกคนก็น่าจะหลายๆคนรออยู่เนาะอยากฟังนะคะเรื่องความรัก อ่ะแม่หมอขอดูความรักครึ่งปีหลังของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างคะแม่หมอก็ขอหกใบเหมือนเดิมค่ะ นับตั้งแต่เดือนกรกฎานี้ไปเลยนะคะจนถึงเดือนธันวา อ่าแม่หมอขอหกใบเหมือนเดิมค่ะความรักอ่า ช่วงเดือนกรกฎานะคะคุณอาจจะมีตัวเลือกมีคนคุยอะไรอย่างนี้ป่ะมีคนคุยเยอะเออ อ่าว้าว อ่ะ สำหรับชาวในเออชาวสำรับนี้ในเรื่องความรักคุณค่อนข้างเนื้อหอมมากๆเลยนะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยอ่าคุณมักจะมีแบบว่าเหมือนก็มีตัวเลือกมีคนคุยมาให้คุณเลือกได้เรื่อยๆเรื่อยๆเลยแต่จะมีคนนึง จะมีคนหนึ่งที่คุณค่อนข้างถูกใจเขาอยู่คนเดียวเออมีความเป็นไปได้ที่มีความแตกต่างกันในเรื่องของเชื้อชาตินะคะเออการนับถือศาสนาอายุอะไรเงี้ยนิสัยต่างกันได้หมดเลยมีมีความแตกต่างกันคนเนี้ยคนที่คุณชอบคนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะซึ่งอาจจะเป็นคนที่คุณเนี่ยแบบถูกใจคือจริงๆอ่ะมีคนเข้าหาคุณเยอะนะตั้งแต่เดือนกรกฎาคมตั้งแต่เดือนเนี้ยมาเลยหรืออาจจะตั้งแต่เดือนที่แล้วก็ได้แต่เนี้ยเราเราเปิดเราเปิดแค่เริ่มตั้งแต่กรกฎาไงเอออาจจะเริ่มมีคนค่ะเข้าหาเข้าหาคุณเรื่อยๆแหละแต่ว่ามันมันจะมีคนหนึ่งที่คุณอ่ะถูกใจ อ่าแล้วทีเนี้ย ทีเนี้ยต้องต้องให้คุณระวังในในช่วงปลายปีนะคะถึงแม้จะมีคนเข้ามาก็ขอให้ดูให้ดีๆนะคะอาจจะเกิดในเรื่องของปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าอะไรแบบนี้ขึ้นได้นะคนที่คุณเออถูกใจคนที่คุณเลือกหรือคิดว่าดีอะไรเงี้ยเขาอาจจะเป็นคนที่มีตัวเลือกเอ่อมองคุณเป็นตัวเลือกเหมือนกันหรืออาจจะมีมีใครคบใครอยู่แล้วจะเป็นปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะสำหรับชาวสำรับที่หนึ่งค่ะโอเคก็ประมาณนี้เนาะเออสำหรับชาวสำรับที่หนึ่งค่ะ เรื่องในทุกๆด้านของคุณนะคะจะเป็นอย่างไรอ่ะโอเคก็นึกคาดว่าทุกคนก็ได้คำตอบกันไปแล้ว อ่ะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับชาวสำรับนี้นะคะแม่หมอขอบคุณมากๆสำหรับการเข้ามารับชมรับฟังแม่หมอนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ใดๆก็ตามแต่ให้แม่หมอด้วยนะใครอยาก support ช่องเพียงเก้าบาทก็ได้เช่นกันนะคะอยากดูดวงส่วนตัวนะคะอยากซื้อแพ็กเกจแบบดูดวงส่วนตัวเก็บไว้นะคะก็สามารถเอ่อซื้อได้นะคะหรืออยากจะดูเป็นครั้งอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลย add ไลน์เข้ามาได้อยากจะซื้อคลิปเออเกี่ยวกับการสอนเชื่อมโยงไพ่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะคะสอบถามรายละเอียดแล้วก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยโอเคสำหรับวันนี้นะคะแม่หมอก็ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่สำรับที่สองเลยค่ะ อ่ะสำหรับคนที่เลือกสำรับที่สองนะคะสำรับนี้นะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าการงานการเงินความรักของคุณนะคะในช่วงครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไรบ้างเราจะมาแบบเจาะลึกไปทีละเรื่องเลยนะคะลง ลงแต่ละเรื่องเลยนะ แบบ เจาะประเด็นทีละเรื่องเลยอ่ะ แม่หมอก็ขอหกใบค่ะก่อนอื่นแม่หมอขอดูการงานของพวกคุณหน่อยค่ะ ชาวสำรับนี้นะคะการงานของคุณนะคะช่วงครึ่งปีหลัง จะเป็นอย่างไรบ้างคะแม่หมอก็ขอหกใบค่ะหกใบนับตั้งแต่เดือนนี้เลยนะคะเดือนกรกฎาไปจนถึงธันวาเลยนะคะ มาดูกันสิอ่ะคุณได้ The Moon อ่า Queen ถือเหรียญนะคะ Strength อ่า Justice The World ใบสุดท้ายค่ะอ่า Six of Wands นะคะหกมาว้าวช่วงปลายปีนี่คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในด้านของหน้าที่การงานนะคะหากเดือนนี้คุณเจอปัญหาหรืออาจจะแบบไม่ค่อยมีความสุขในในที่ทำงานอะไรให้อดทนนะคะมันมันจะไม่มีเรื่องอะไรมากมายนะคะสุดท้ายจะผ่านไปได้ด้วยดีมีมีผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูนะคะผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูคอยส่งเสริมอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะมี อ่า คือคุณค่อนข้างเป็นคนที่เออดูดูจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเหมือนกับว่าเป็นเป็นคนที่จริงจังในหน้าที่การงานแล้วก็เป็นคนที่รักความถูกต้องอะไรแบบนี้นะคุณคุณจะซื่อสัตย์แล้วก็รักในสายอาชีพการงานของคุณด้วยนะคะสำหรับชาวสำรับเนี่ยมีความเหมือนมีความเอ่อเที่ยงตรงในการทำงานในอาชีพของคุณมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคะมันค่อนข้างดีจะส่งผลให้คุณเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะมองว่าเรื่อยๆนะคะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรผู้ใหญ่ในที่ทำงานก็รักใคร่เอ็นดูตัวคุณเองก็เออค่อนข้าง จริงจริงใจเขาเรียกว่าจริงใจในการทำงานอะไรแบบนี้เนาะมีคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมายด้วยนะคะเออเป็นทนายอะไรแบบนี้ก็ได้เป็นผู้พิพากษาอะไรอย่างนี้ก็ได้เกี่ยวกับด้านกฎหมายหรือที่ปรึกษาด้านกฎหมายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเออแล้วก็มีคนเออเป็นนักประชาสัมพันธ์ด้วยก็ได้นะอาจจะทำงานสายเกี่ยวกับด้านเอ่อออนไลน์หรือว่าติดต่อสื่อสารกับคนหมู่มากอะไรแบบนี้ด้วยเช่นกันนะคะซึ่งแม่หมอมองว่าการงานค่อนข้างดีสำหรับครึ่งปีหลังนะคะยิ่งช่วงปลายปีนะคะช่วงธันวาพฤศจิกาอะไรเงี้ยจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากขึ้นค่ะโอเคก็ประมาณนี้พลังงานค่อนข้างดีมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราคราวนี้นะคะเรามาดู การเงินกันบ้างดีกว่า การเงินของชาวสำรับนี้นะคะครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไรบ้างคะ แม่หมอก็ขอหกใบเหมือนเดิมค่ะ การเงินการเงินนะคะของพวกคุณอ่าได้ Strength อีกแล้วนะคะ อ่าได้ แปดถ้วย อ่า The Empress High Priestess โอเคการเงินเรื่อยๆแต่ระวังช่วงปลายปีสักหน่อยเนาะระวังช่วงปลายปลายปีอาจจะเหมือนก็มีมีภาระหน้าที่อะไรเงี้ยเข้ามาเข้ามาประดังประเดเข้ามาอะไรเงี้ยให้คุณต้องต้องเหมือนกับว่าเสียค่าใช้จ่ายไปเยอะแต่ว่าโดยรวมมองว่าไม่ไม่ไม่น่าจะมีอะไรนะคะนิ่งๆเรื่อยๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเงินไม่ไม่ขัดสนแล้วก็ไม่ ไม่ขาดสนแล้วก็ไม่ไม่เหมือนทำให้ขาดมืออะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะคะเอออาจจะได้โชคจากการเงินจากการทำงานเนี่ยแหละค่ะเออจะจะได้ส่วนใหญ่จะจะมีรายได้อะไรเงี้ยเออได้เกี่ยวกับการทำงานด้านเสี่ยงโชคหรืออะไรอย่างนี้นะคะยังไม่เห็นเนาะเออยังไม่เห็นว่ามีอะไรเงี้ยถ้าคุณขาดสนอะไรมันก็เหมือนจะมีคนแบบว่าเหมือนช่วยเหลือ support คุณอะไรอย่างเงี้ยอยู่อะค่ะเอออาจจะเป็นคุณแม่อะไรเงี้ยหรือว่าคนที่คุณแบบว่าเออเคารพรักอะไรเงี้ยเขาจะคอยช่วยเหลือคอย support คุณอาจก็อาจจะมีเรื่องให้ใช้ใช้จ่ายบ้างนะคะเดือนหน้ามีการที่จะเดินทางมี plan จะเดินทางหรือมี plan จะไปเที่ยวไหนไหมคะอาจจะมีเรื่องให้ใช้จ่ายนะคะแต่ว่าก็ไม่ถึงกับทำให้แย่เนาะเออก็ ยังยังมีเงินหมุนมีเงินเที่ยวมีเงินใช้จ่ายอยู่นะคะเออก็อย่าเที่ยวมากละกันเออให้ระวังในเรื่องเออแบบว่าถ้าถ้าจะมี plan จะไปเที่ยวไหนอะไรเงี้ยถ้าถ้ามีเกี่ยวเรื่องใช้จ่ายก็ให้วางแผนให้ดีๆแล้วกันในช่วงปลายปีระวังค่ะอาจจะมีเออมีค่าใช้จ่ายมีอะไรประดังประเดเข้ามาอะไรอย่างนี้เนาะเออให้ก็ให้ระวังแค่ช่วงปลายปีนอกนั้นก็โอเคค่ะไม่น่ามีอะไรเออ ถ้าถ้าอยากได้โชคนะชาวสำรับนี้แนะนำให้ลองไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่คุณเคารพนับถือเนาะหรือว่า เอ่อลองบนบานอะไรอย่างนี้ดู อาจจะแบบเสี่ยงโชคอาจจะมีดวงเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคบ้างเอออ่าโอเค ทีนี้มาต่อกันที่เรื่องความรักเลยค่ะคาดว่าหลายๆคนรออยู่นะเกี่ยวกับเรื่องความรัก ครึ่งปีหลังของชาวสำรับนี้เป็นยังไงบ้างคะเรื่องความรักของคุณ แม่หมอก็ขอหกใบเหมือนเดิมค่ะ เริ่มตั้งแต่กรกฎาไปเลยนะคะจนถึงธันวา อ่า มีสี่ไม้ด้วยนะคะแล้วก็ใบสุดท้ายโอเค The Devil The Devil ว่ามี The Devil ขึ้นมาด้วย <coughs> อ่ะช่วงเดือนกรกฎานะคะอาจจะมีการคิดการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะเกี่ยวกับความรักอะไรอย่างนี้นะความรักความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้เนาะ อ่าคุณอาจจะมีมีคนมีครอบครัวแล้วนะคะพลังงานส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วอะไรแบบนี้ก็เป็นได้แล้วก็คือเหมือนกับว่าอ่ามี Six of Cups มีมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่าไม่ เออเขาเรียกว่าอะไรมันมันก็ไม่ถึงกับขนาดแย่ในความสัมพันธ์แต่อาจแต่อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกลังเลในความสัมพันธ์อะไรเงี้ยอาจจะมีเรื่องอะไรมากระทบกันบ้างนิดนิดหน่อยเล็กน้อยนะคะเออ อ่าแล้วก็ให้ระวังเออไม่เราเออไม่ใช่ระวังสิ ในช่วงตั้งแต่เดือน มีกรกฎาสิงหาจะช่วงกันยาลงไปอะค่ะ เออคุณจะได้พบเจอกับคนรักเก่าๆของคุณนะเออคนคนรักเก่าๆเขาเขาจะเวียนเหมือนกับว่าเวียนได้มาพบมาเจอกันอีกนะคะสำหรับชาวสำรับนี้นะเออ แล้วถ้าคุณนะคะมีคนของคุณอยู่แล้วระวังจะเกิดเป็นปัญหาเหมือนกับว่ารักที่ไม่ถูกต้องรักที่ผิดศีลธรรมอะไรแบบนี้เนาะเออนะคะถ้าคุณถ้าคุณมีคนของคุณอยู่แล้วนะคะจะอาจจะมีคนเก่าๆแบบว่ากลับมาพบมาเจอคุณอีกอะไรอย่างเงี้ยอืม ในกรณีคนโสดนะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครมีใครเข้ามาในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ก็ให้ระวังว่าคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วแล้วอาจจะทำให้กลายเป็นปัญหาของรักสามเศร้านะคะ หรือว่ารักที่ผิดศีลธรรมได้นะ อันนี้ต้องระวังให้ดีๆนะคะ ระวังเออหักห้ามใจตัวเอง ถ้าเกิดในกรณีที่คุณอาจจะมีเอ่อมีครอบครัวแล้วหรือมีคนของตัวเองแล้วอะไรเงี้ยเออระวังถ้ามีใครเข้ามาเงี้ยมันจะทำให้เป็นปัญหา หรือถ้า มันมันจะมีคนเก่าๆค่ะ คนเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆอะไรเงี้ยเข้ามาเหมือนทำให้เราอาจจะรู้สึกหวั่นไหวขึ้นอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ให้ระวังในเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับเออเนี่ยนะคะรักสามเศร้ารักมากกว่าสองคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออให้ระวังตรงนี้ให้ดีๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับความรักถ้าถ้าไม่ใช่ฝั่งคุณน่ะถ้าถ้าเป็นคนกรณีที่เป็นคนที่มีครอบครัวแล้วหรือมีคนของตัวเองอยู่แล้วนะถ้าไม่ใช่ตัวคุณอาจจะเป็นทางตัวเขาอืมทางตัวเขาเองอาจจะเหมือนจะมีบุคคลอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาแทรกหรือว่าถ้าคนโสดระวังจะเป็นรักกับคนที่มีเจ้าของแล้วได้ค่ะโอเคประมาณที่แม่หมอแนะนำประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับชาวสำรับ ที่สองค่ะโอเค ก็ประมาณนี้ค่ะเรื่องราวของคุณนะคะ เรื่องราวในทุกๆด้านของคุณนะคะตลอดครึ่งปีหลังอ่า โอเคแม่หมอก็ขอบคุณมากๆสำหรับการเข้ามารับชมรับฟังแม่หมอนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะใครอยาก support ช่องเพียงเก้าบาทนะคะก็ได้เช่นกันอยากดูดวงส่วนตัวอยากซื้อแพ็กเกจการดูดวงส่วนตัวนะคะเก็บไว้หรืออยากจะซื้อคลิปวิดีโอนะคะสอนการเชื่อมโยงไพ่นะคะก็สามารถ add ไลน์เข้ามากันได้เลยสอบถามรายละเอียดอะไรกันได้นะคะแม่หมอพร้อมตอบมากๆเลยอ่าโอเควันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีมากๆเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ชาวสำรับที่สามเลยค่ะ อ่าสำหรับชาวสำรับที่สามนะคะสำรับนี้นะสำรับสุดท้ายเรามาดูกันเลยนะคะว่า ครึ่งปีหลังของคุณเนี่ยนะคะชีวิตคุณในทุกๆด้านจะเป็นอย่างไรบ้างนะ มา นับตั้งแต่เดือนนี้เลยนะคะเดือนกรกฎาไปเลยนะจนถึงเดือนธันวาค่ะ อ่ะก่อนอื่นนะคะแม่หมอขอดู ในด้านของการงานของพวกคุณบ้างนะคะแม่หมอก็ขอหกใบค่ะ การงานของคุณนะคะครึ่งปีหลังเป็นยังไงบ้างคะแม่หมอขอหกใบค่ะ อ่าคุณได้ The Tower อ่าได้เจ็ดเหรียญ เจ้าหญิงถือเหรียญนะคะ Hangman ห้าไม้นะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ King of Cups โอเค สำหรับชาวสำรับนี้นะคะ การงานของคุณนะคะ ช่วงเดือนกรกฎานะคะ อาจจะมีมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับในที่ทำงานและบางคนอาจมีการเอ่อเปลี่ยนงานใหม่แบบกระทันหันเลยนะคะ <coughs> หรืออาจจะมีการทะเลาะกันในกันภายในองค์กรอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ <coughs> ช่วงนี้คุณมักหมดไฟนะคะ หมดไฟเกี่ยวกับการทำงานอาจจะเหมือนไม่ค่อยมีความสุข ในด้านของการงานเท่าไหร่ ซึ่งการงานเนี่ยแม่หมอมองว่าค่อนข้างเป็นงานที่ให้รายได้คุณเยอะนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองอะถึงแม้จะได้รายได้แค่ไหนอะแต่คุณอะเริ่มรู้สึกเหมือนไม่มีความสุขกับการทำงานแล้วอืม แล้วก็เหมือนกับว่าเออเดี๋ยวช่วงปลายปลายปีประมาณพฤศจิกาอะไรเงี้ยค่ะระวังจะมีปัญหานะคะ มีปัญหาหรือการไม่ลงตัวอะไรบางอย่างในที่ทำงานระวังในเรื่องของการมีปัญหากับเออหัวหน้างานอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะ เป็นคนที่อาจจะมีตำแหน่งที่สูงกว่าคุณอะไรแบบนี้ค่ะเออ แล้วจะมีจะจะเกิดทำให้เหมือนเขาแบบว่ายังไงตัดเราทิ้งออกจากองค์กรอะไรแบบนี้ก็เป็นได้เหมือนไม่เอาเราอะไรเงี้ยเออถ้าเรามีปัญหาหรือขัดแย้งอะไรเขาอะไรเงี้ยต้องให้ระวังค่ะระวังในเรื่องของตัวนี้อาจเป็นบุคคลที่ค่อนข้างมีอำนาจ อำนาจในในการแบบ มีอำนาจมีตำแหน่งในหน้าที่การงานที่อาจจะเออสูงกว่าเราอย่างเงี้ยเป็นหัวหน้างานอะไรเงี้ยค่ะระวังในเรื่องของการไม่เข้าใจหรือว่าทะเลาะอะไรอย่างนี้กันได้ ความขัดแย้งความไม่ตรงรอยกันได้อะไรเงี้ยค่ะอ่าโอเคอาจจะมีหรือหรือคุณเนี่ยช่วงปลายปีคุณนะตัวคุณเองอ่ะก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะเอ่อมีทางเลือกใหม่แล้วเหมือนกันอาจจะแบบอาจจะมีการเปลี่ยนงานหรือตัดสินใจแล้วว่าไปเลือกอีกงานนึงไม่เอางานนี้แหละอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ค่ะอ่าโอเค อ่ะต่อไปนะคะเราไปดูเกี่ยวกับการเงินกันบ้างค่ะ การเงินของคุณนะคะช่วงครึ่งปีหลังค่ะจะเป็นยังไงบ้างคะเรามาดูกันเลย แม่หมอก็ขอหกใบเหมือนเดิมค่ะ การเงินของคุณครึ่งปีหลังนะคะเป็นอย่างไรบ้างคะ โอเคมา High Priestess อ่า Queen ถือเหรียญนะคะ อ่า Justice สามเหรียญสี่ไม้นะคะและ Strength โอเคมา อ่าสำหรับชาวสำรับที่สามเนาะ การเงินของคุณนะคะในช่วง เอ่อตั้งแต่กรกฎามานี่นะคะอาจจะมี มีมีมีอะไรบางอย่างที่ต้องใช้จ่ายบ้างแต่ก็ยังยังคงดีนั่นคงโอเคยังคงในในเดือนกรกฎาเนี่ยนะคะถ้าคุณอยากได้โชคนะแม่หมอแนะนำให้คุณลองลองไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือลองขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบนบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้โชคนะคะเออเหมือนกับว่าเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากช่วยเหลือคุณในเรื่องของด้านเงินทองอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะเออ แล้วก็ไม่น่ามีอะไรน่าห่วงนะคุณเดี๋ยวเดี๋ยวในช่วงเออ เดี๋ยวนะกรกฎาสิงหาในช่วงตุลาค่ะตุตุลาลงไปเลยลงลงไปจนถึงธันวาเลยการเงินจะค่อนข้างดีนะคุณอาจจะมีโชคเออในเรื่องในเกี่ยวกับการเงินอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาอาจจะแบบว่า จากการทำงานเนี่ยแหละค่ะเออจะจะมีจะจะเหมือนกับว่าได้รายได้จากการทำงานแบบฟลุกๆแบบว่าไม่แบบว่าคาดไม่ถึงอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะจะมีจะมีโชคค่ะเออที่การเงินที่มาจากการงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออคุณค่อนข้างเป็นคนที่เอ่อมีวินัยในการใช้เงินพอสมควรนะอาจจะแบบเป็นคนที่วางแผนการใช้เงินได้ดีอะไรอย่างนี้นะคะก็การเงินยังคงโอเคมั่นคงอยู่ อ่ามีมีครอบครัวนะคะมีคน support ช่วยเหลือในด้านของการเงินนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวที่จะเดือดร้อนหรือว่าเงินขาดมือเลยอ่ะก็เลยมองว่าดีค่ะค่อนข้างไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะคะหรือว่ามีเรื่องอาจจะต้องเออขาดสนหรือเออเสียเงินอะไรอย่างนี้ไม่มีนะคะโอเคประมาณนี้ให้ ให้ควบคุมในการใช้จ่ายให้ดีๆแล้วกันเออระวังแผนในการใช้จ่ายให้ดีๆอ่าโอเคต่อไปเดี๋ยวเรา ไปดูเกี่ยวกับความรักกันบ้างค่ะ ชาวสำรับนี้นะคะคาดว่าหลายๆคนรออยู่เลยนะเกี่ยวกับความรักเนี่ย ความรักของคุณในช่วงครึ่งปีหลังนี่จะเป็นยังไงบ้างคะแม่หมอก็ขอหกใบเหมือนเดิมค่ะ ความรักของคุณช่วงครึ่งปีหลัง จะเป็นอย่างไรบ้างคะ อ่า Queen of Swords นะคะ มีสิบไม้อ่า มีแปดถ้วยนะคะมีเจ็ดดาบอ่ะ มี The Hermit นะคะแล้วก็มีอ่าเจ็ดไม้โอเค อ่าความสัมพันธ์ของคุณนะคะคนที่มีคนรัก ระวังในเรื่องของการ เอ่อโดนถูกคนรักโกหกโกหกอะไรหรือทำอะไรคุณลับหลังสักอย่างนี่แหละเอออาจจะมีการทำให้ <coughs> ความรักอาจจะไม่ค่อยมีความสุขได้นะคะมีการทะเลาะกันหรืออาจจะมีการห่างห่างๆกันมีการแยกกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องให้ระวังในเรื่องของตรงนี้นะคะ อาจจะมีการมีเขาอาจทำอะไรลับหลังคุณหรือว่าถูกการหลอกลวงการโกหกอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ทำให้ช่วงปลายปลายปีถ้าคุณอาจจะ เหมือนกับแบบว่าไม่ค่อยมีความสุขในเรื่องของความรักนิดนึงอะไรเงี้ยอาจจะ อาจจะมีการแบบห่างห่างกับคนรักคือแบบต่างคนต่างอยู่อะไรแบบนี้ก็เป็นได้เออแล้วเดี๋ยวแล้วแล้วคุณนะคะจะ จะเหมือนยังไงอ่ะ เหมือนก็มีการห่างๆกันไปเองอ่ะเออสำหรับคนที่มีที่มีความรักนะคะจะมีจะมีอะไรบางอย่างทำให้คุณแบบเหมือนตัดสินใจที่จะแบบเหมือนแยกกันอยู่เหมือนห่างๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแล้วก็คือห่างๆห่างกันไปเลยอะไรแบบเนี้ยเออห่างกันไปโดยปริยายอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนต่างคนต่างอยู่อะไรอย่างเงี้ย อ่าสำหรับคนโสดบ้างดีกว่านะคะ ในกรณีคนโสดอะไรแบบเนี้ยก็ก็เหมือนกับยังไม่มีใครเข้ามาจริงจังในความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้เนาะถ้าถ้ามีเข้ามาเขาอาจจะ อาจจะไม่จริงใจต่อคุณอาจจะหลอกลวงคุณได้อะไรอย่างนี้นะคะก็ต้องให้ให้ระวังให้คุณต้องเสียใจได้นะคะต้องให้ระวังในเรื่องความรักนะชาวสำรับนี้นะคะโอเคก็ประมาณนี้ค่ะ อ่ะ สำหรับชาวสำรับที่สามนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้คาดว่าทุกคนก็ได้คำตอบกันไปแล้วนะคะชีวิตของคุณในทุกๆด้านนะคะการงานการเงินความรักนะช่วงครึ่งปีหลังนะคะ อ่าแม่หมอก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการเข้ามารับชมคลิปแม่หมอนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่หมอด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะอยาก support ช่องก็ทำได้เช่นกันอยากดูดวงส่วนตัว อ่าหรือว่าอยากจะซื้อแพ็กเกจการดูดวงนะคะเก็บไว้นะก็ทำได้หรืออยากจะซื้อคลิปวิดีโอนะคะสอนการเชื่อมโยงไพ่ก็ได้เช่นกันนะคะ แอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยแม่หมอพร้อมตอบมากๆเลยพร้อมให้คำปรึกษาแก่ทุกๆคนนะคะโอเคก็แม่หมอเป็นคนตอบแชทไวมากนะใคร อยากสอบถามอะไรนะคะแอดไลน์เข้ามาได้เลยอ่ะโอเคก็วันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะคะแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะสำหรับวันนี้แม่หมอต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากๆและสวัสดีค่ะ